5 เกร็ดความรู้ของงานนักบิน ข้อที่ 1 Taxi คือคำกริยาเมื่อเครื่องบินเนี่ยขับเคลื่อนบนพื้นด้วยล้อ เป็นคำกริยานะคะ ไม่ใช่คำนามที่หมายความว่ารถยนต์ที่นำมารับส่งผู้โดยสารนะคะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยก็มีไว้เพื่อรับส่งผู้โดยสารอยู่แล้ว ข้อที่ 2 หลายคนน่ะคิดว่าการ Taxi บนพื้นเนี่ยมันง่ายง่ายกว่าการบินบนฟ้า แต่จริงๆแล้วนะคะ บางสายการบินเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็อันตราย ถึงขั้นที่ว่าบางที่นะคะกำหนดให้กัปตันสามารถ Taxi ได้เท่านั้น First Officer หรือว่า Co-pilot เนี่ยไม่สามารถ Taxi ได้นะคะ แต่สามารถนำเครื่องบินเนี่ย Take off Landing หรือว่าบินบนฟ้าได้ ข้อที่ 3 การ Taxi เข้าลานจอดเนี่ยทำได้ 2 แบบนะคะ ก็คือคนโบกตามวิดีโอนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตามเครื่องมือค่ะ ซึ่งมีชื่อเต็มตามวิดีโอข้างล่างนี้นะคะ ถามว่าอะไรยากหรือง่ายกว่ากัน มันก็ แล้วแต่เนอะขึ้นกับการอำนวยความสะดวกของสนามบินมากกว่า ข้อที่ 4 ค่ะ เวลาที่นักบิน Taxi เนี่ยนักบินจะขับตามเส้นเหลืองตามที่หญิงชี้ลูกศรไว้ให้อันนี้นะคะ มันก็เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่เราขับเข้าไปจอดนะคะ เราจะทำตามคนโบกแบบนี้ไม่ได้ดูเส้นเหลืองหรือว่าเส้น Taxi ข้อที่ 5 ในชีวิตของนักบินเนี่ยไม่ว่าเราจะบินไปไหนจะในหรือว่าต่างประเทศ ถ้าเป็นการบินแบบ Quick Turn หรือว่าบินไปแล้วก็บินกลับนะคะ ไม่ได้ลงค้างณสนามบินนั้นเนี่ย นักบินเราอ่ะก็จะเห็นเมืองเมืองนั้นแค่ตัวอาคารแบบนี้เลยนะคะ พอพูดถึงการบิน Quick Turn แล้วหลายคนก็ถามว่าเป็นนักบิน Quick Turn เนี่ยดีตรงไหนได้นอนค้างก็ไม่ได้ค้าง ไว้วันหลังจะมาแชร์กันนะคะ